สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับคลิป Unbox รองเท้าวิ่ง สาม คู่เลยครับ ผมจะ Unbox ทีเดียว สาม คู่เลยเป็นรองเท้าวิ่งของ Puma นะครับ เป็นตัวแข่งทั้ง สาม คู่เลย ก็คือตัวแรกเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ก็คือ Fast R Nitro Elite หนึ่ง นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งตัวท็อปสุด ส่วนตัวที่ สอง ก็คือ Deviate Nitro Elite สอง นะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง all round คือเป็นรองเท้าวิ่งที่ใช้ได้ทุกระยะในการแข่งขันนะครับ ส่วนตัวที่ สาม เป็นรองเท้าวิ่งระยะ ห้าถึงสิบ กิโลนะครับ ก็คือ Fast Forward Nitro Elite นะครับ ก็เดี๋ยวมา Unbox กันเลยนะครับ ผมมีทั้งหมด สอง กล่องนะครับ เป็นกล่องเล็กกล่องนึง คู่นี้คือ Nitro Elite สอง นะครับ Deviate Nitro Elite สอง เป็นรองเท้าข้างละสีนะครับ ข้างซ้ายสีออกน้ำเงินนะครับ ฟ้าฟ้าน้ำเงิน ส่วนข้างขวาเป็นสีชมพูนะครับ คู่นี้ Deviate Nitro Elite สอง ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ส่วนอีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องใหญ่นะครับ มี สอง คู่นะครับ เดี๋ยวขอ Unbox แป๊บนึงกล่องเขาก็ทำมาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง สาม รุ่นนะครับ คู่นี้เป็นอะไรเอ่ย คู่นี้เป็น Fast Forward นะครับ Fast Forward มาครับ คู่นี้ Fast Forward เป็นรองเท้าวิ่งระยะสั้นนะครับ ห้าถึงสิบ กิโล ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือ Fast R Nitro Elite หนึ่ง นะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง Super Shoe ตัวท็อปสุด ขอเป็นข้างขวาแล้วกันนะครับ ข้างขวาของทั้ง สาม คู่ มาแล้วครับ สาม คู่ของ Puma นะครับ ตัวบนสุดก็คือตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็ตัวกลางแล้วก็ตัวน้องเล็กนะครับ คือทั้ง สาม คู่เนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์ Nike นะ คู่นี้นะครับ สีขาวก็ประมาณว่าเป็น Alpha Fly นะครับ ส่วนคู่นี้ก็เทียบได้ประมาณ Next Percent นะครับ หรือ Vaporfly นะครับ ส่วนคู่นี้ก็จะเป็น Stretch Fly นะครับ เป็นรองเท้าระยะสั้นนะครับก่อนอื่นขอชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ของทั้ง สาม คู่เอาที่จากตัวท็อปสุดไปตัวล่างสุดนะครับ ของ Fast R Nitro Elite หนึ่ง ชื่อยาวหน่อยนะครับ แล้วก็ชื่อมันจะซ้ำๆกัน ขอเรียกเป็น Fast อาร์ หนึ่ง นะครับ คู่นี้ Fast อาร์ หนึ่ง ทั้ง สาม คู่เนี่ยซื้อมาไซส์เท่ากันเลยนะครับ เป็นไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ มันต้องอิง ยู เค นะ แบรนด์เนี้ยเวลาซื้อก็จะเป็น ยู เค เบอร์เก้านะครับผมข้างขวา สองสามเจ็ด ข้างซ้าย สองสามหก นะครับ สำหรับ Fast อาร์ หนึ่ง ประมาณ สองสามหก สองสามเจ็ด นะครับ ส่วน Deviate Nitro Elite สอง นะครับ ข้างซ้าย สองสองเก้า ข้างขวา สองสามหนึ่ง ตีว่าประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมนะครับสำหรับ Deviate Nitro Elite สอง นะครับ ส่วน Fast Forward นะครับรองเท้าวิ่งระยะสั้นนะครับมีน้ำหนักเท่าไหร่ ขอชั่งแป๊บหนึ่ง ข้างซ้าย สองศูนย์ห้า ข้างขวา สองศูนย์หก นะครับเอาเป็นว่า ทั้งสามรุ่นเนี่ย คู่นี้นะครับประมาณสองร้อยสามสิบหกกรัมนะครับส่วนคู่นี้ เมื่อกี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอชั่งทีหนึ่ง สองร้อยสามสิบกรัมนะครับสองสามหก สองสามศูนย์นะครับแล้วก็ คู่นี้ประมาณสองศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวผมจะลง บนหน้าจออีกทีนะครับสำหรับ ราคานะครับ drop high stack นะครับ เอาที่ราคาก่อนนะครับ คลิปนี้น่าจะงงๆว่ารองเท้าเยอะนะครับรีวิวทีเดียวสามคู่ราคาคู่นี้นะครับเป็นว่าทั้งสามคู่เนี่ยผมซื้อมาใน เพจนะครับเป็นเพจที่ว่าเขาเอารองเท้าผมไม่แน่ใจว่าเป็นรองเท้าเซลล์หรือเป็น outlet นะครับเอามาขายคู่นี้นะครับตัวท็อปสุด ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนราคาป้ายเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ราคาป้าย เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ว่าขออิงเป็นราคาที่ซื้อมานะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Fast อาร์ หนึ่ง นะครับส่วน Deviate Nitro Elite สอง คู่นี้ซื้อมาราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ Fast Forward คู่นี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วน drop ของทั้งสามคู่นะครับ จากที่ว่าผมไปดูข้อมูลจากเว็บของฝรั่งนะครับ คือ ต้องบอกว่ามันมี drop มีพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับอาจจะงงๆหน่อยนะครับก็คือ คู่นี้นะครับมี drop อยู่ที่ แปดมิลลิเมตรนะครับด้านหน้า ยี่สิบเจ็ดนะครับส้นสามสิบห้า ส่วน คู่นี้นะครับมี drop แปดมิลลิเมตรเหมือนกันด้านหน้า ยี่สิบแปดส้นสามสิบหกนะครับแล้วก็คู่นี้ มี drop สูงกว่าเพื่อนนะครับ drop เก้ามิลลิเมตร ด้านหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับส้นสามสิบหกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของทั้งสามคู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่หน้าจอนะครับว่าทั้งสามคู่มีสเปคคร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ ขอเริ่มที่คู่นี้ก่อนแล้วกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาดูกันทีละชิ้นส่วนนะครับของคู่นี้ นะครับ Fast อาร์ หนึ่ง ก็ประมาณว่าเป็น Alpha Fly นะครับของ Puma นะครับ เอาที่ upper ก่อนเลยนะ upper ก็เป็นผ้าคล้ายๆเป็นผ้า พลาสติกนะครับชั้นเดียวนะครับแล้วก็ มีแถบของเขาเป็นแถบ พลาสติกนะครับชื่อว่า power tape นะครับ ส่วนเชือกก็เป็นเชือก คล้ายๆเชือกไนล่อนนะครับ เชือกไนล่อนของเขา แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นๆ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบ gusset tongue นะครับ มียึดอยู่กับโครงรองเท้า ด้านซ้ายและขวานะครับ รูร้อยเชือก ทำมาดีนะครับ งานดี งานประณีต รูร้อยเชือกก็ประมาณนี้นะครับ มีรู runner loop มาให้นะครับ ส่วนโครงรองเท้าด้านหลังมี pull tab นะครับ หรือหูดึง แล้วก็มี นวมบุข้อเท้า คล้ายๆเป็นฟองน้ำด้านในนะครับ บางๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีครีบนะครับ ไม่แน่ใจว่า เพื่อประโยชน์อะไร แต่ว่าอย่างก็คือโครงตรงนี้แข็งแรงนะครับ ก็คงช่วยในเรื่องของการประคองเท้าของเรานะ แผ่น insole ประมาณนี้นะครับ มีความหนาประมาณสัก ค่อนข้างหนานะครับ ประมาณสัก สี่มิลลิเมตรนะครับ เป็นโฟมนะครับ เป็นแผ่น insole โฟม นะ ส่วน อื่นๆมีอะไรบ้าง โฟม midsole นะครับ โฟม midsole ของรุ่นนี้ เขาบอกว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นโฟม top นะครับ เป็นโฟม PEBA นะครับ ส่วนด้านหลังเป็นโฟม อี วี เอ นะครับผม แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนมาให้หนึ่งแผ่น ก็มีการ โชว์แผ่นคาร์บอนตรงกลางรองเท้านี้นะครับ แล้วก็ ในข้อมูลเนี่ยก็บอกว่าทั้งสามรุ่นเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ แผ่นคาร์บอนที่มีรูปทรงลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับ ของรุ่นนี้ก็ ให้ตัวได้เยอะนะ รองเท้าให้ตัวได้เยอะ ส่วนยางเอาโซของเขาทั้งสามรุ่นก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับสำหรับคู่นี้ Fast-R หนึ่ง ก็เป็น แผ่นยางเอาโซชื่อ Puma Grip นะครับ ทั้งสามรุ่นก็จะเป็น Puma Grip หมดเลย ก็ขึ้นอยู่กับ รองเท้าแต่ละคู่นะครับ ว่ามีดีไซน์แตกต่างกันออกไปอย่างไร เนี่ยนะครับ Puma Grip นะครับ คู่นี้ก็เป็นรองเท้าสำหรับระยะไกลนะครับ เขาบอกมาว่า เป็นรองเท้าวิ่งสำหรับระยะไกลนะครับ ประมาณนี้ส่วน Deviate Nitro Elite สอง เขาบอกว่าเป็นรองเท้า all round นะครับ ก็คือใช้วิ่ง สนุกสนุกใช้ในการแข่งขันได้ทุกระยะนะครับผม upper ของคู่นี้ก็เป็นผ้าเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ แต่ก็มี ดีไซน์ที่แตกต่างออกไปจากรุ่นท็อปนะครับ มีรูระบายอากาศเล็กๆด้านหน้านะครับ มี power tape นะครับ หรือ อะไรนะ เดี๋ยวขอนึกก่อน ชื่ออะไรนะผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวหลายวันพอดีติดงานอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ overlay อ่ะ overlay โทษทีครับ ก็มี overlay เคลือบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงโลโก้นะครับ คือคู่นี้เนี่ยผมเคยมีแล้วคู่หนึ่งนะครับ เป็นไซส์ สิบจุดห้า คู่นี้ สิบ ยู เอส นะครับ เคยซื้อ สิบจุดห้า มา เคยอ่านในรีวิวเขาบอกว่าให้เผื่อไว้สักครึ่งไซส์ เพราะว่ารองเท้ามันมีช่วงกลางเท้าที่แคบ แต่ว่าพอใส่จริงๆอ่ะผมว่ามัน มันโอเคถ้าจะใส่ตรงไซส์นะครับ คือคู่นี้ผมคิดว่าตรงไซส์แต่อีกสองคู่เนี่ยไม่ไม่เคยใช้นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปเชือกเป็นเชือกแบนนะครับ เชือกแบนส่วนรุ่นแรก ขอโทษนะครับไม่ใช่รุ่นแรกรุ่น Fast อาร์ หนึ่ง เป็นเชือกอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเชือกเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมาใหญ่ส่วนที่ปลายเชือกนะครับ ส่วนรุ่นนี้เป็นเชือกแบนนะครับ เชือกแบนแล้วก็เป็นลักษณะเชือกยืดนะครับ รูร้อยเชือก ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีรู runner loop มาให้ส่วนลิ้นรองเท้าเป็นแบบลิ้นธรรมดานะครับ ลิ้นรองเท้ามีลักษณะคล้ายๆกับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นฟองน้ำนะครับ มีเจาะรูระบายอากาศนะครับ ส่วนเดี๋ยวนะครับรุ่น Fast R Fast R เนี่ยเป็น gusset tongue นะครับ แล้วก็ขอโทษทีนะครับ ลืมไปว่าลืมบอกว่ามีรูระบายอากาศด้านหน้านะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปหลายวันด้วย แล้วก็ลืมลืมว่าต้องพูดอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะส่วนโครงด้านหลัง ให้ตัวได้นะครับ ให้ตัวได้ ตรงนี้ก็ไม่แข็งแรงเท่า Fast R นะ มีนวมบุข้อเท้าที่ใหญ่กว่าของ Fast R นะครับ ของ Fast R บางกว่า แล้วก็พอลูบลงเนี่ยมันเนี่ยครับนวมบุข้อเท้ามันลื่นนะครับ มันไม่เชิงกับลื่นมัน แต่มันก็ไม่ถึงกับฝืดนะครับ มันก็คิดว่าเกาะข้อเท้าดีพอสมควรนะ แต่ว่าพอรูดขึ้นเนี่ยครับ มันจะรู้สึกสากมือนิดๆนะครับ ก็ช่วยในการยึดเกาะข้อเท้าเราช่วยยึดเกาะถุงเท้าเรานะครับ แผ่น insole ติดกาวมาแป๊บนะครับขอดูอีกข้างหนึ่งอ่าแผ่น insole แกะได้ ไม่ต่างกันนะครับ แผ่น insole ของรุ่น Deviate Nitro Elite สอง ก็เป็นโฟมนะครับหนาประมาณ สี่มิลลิเมตรไม่ได้ต่างกับรุ่นท็อปก็คือ Fast อาร์ หนึ่ง นะครับ ชิ้นส่วนต่อไปเป็นโฟม midsole นะครับ โฟม midsole ของรุ่นนี้ก็เป็นโฟม Nitro Elite นะครับ เป็นโฟมท็อปก็คือเป็นโฟม PEBA นะครับ ทั้งผืนนะครับ เป็นโฟม PEBA ทั้งผืนส่วนรุ่นเมื่อกี้เนี่ยครับ อันนี้เป็น PEBA นะครับ ด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็น อี วี เอ นะครับ ของรุ่นนี้ก็จะเป็น PEBA ทั้งผืนนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ มีแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงกลางนะครับ แผ่นคาร์บอนเราก็สามารถเห็นได้จากด้านล่างนี้นะครับ รุ่นนี้เคยใช้แล้วนะครับ โฟม การตอบสนองของรองเท้าถือว่าวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องการดิดเด้งอะไรก็ไม่ได้มีมากนะครับ แต่ก็เป็นรองเท้าที่วิ่งได้เรื่อยๆดีนะครับ วิ่งสนุกดีนะครับ แต่ว่าเรื่องเร่งกระชากอะไรผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ คือวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ เน้นสวยนะ เน้นพรีเมียมงานประกอบดีนะครับ ของ Puma นะครับ คู่นี้ก็ให้ตัวได้ ผมว่าให้ตัวได้เยอะกว่า Fast อาร์ หนึ่ง นะครับ ให้ตัวได้เยอะกว่า ขออภัยครับ Fast อาร์ หนึ่ง Fast อาร์ หนึ่ง ให้ตัวได้เยอะกว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ ก็ให้ตัวได้พอสมควรอยู่ แต่ว่า Fast อาร์ หนึ่ง ให้ตัวได้เยอะกว่านะครับ ส่วนยาง Outsole ก็เป็น Puma Grip เช่นกันนะครับ มีลักษณะตามที่เห็นนี้นะครับ ต่อไปตัวน้องเล็กนะครับ Fast Forward นะครับ รุ่นนี้นะครับ ให้ดูกันประมาณนี้ ผ้า upper ก็ยังเป็นผ้าพลาสติกนะครับ เป็นผ้าพลาสติกบางชั้นเดียวนะครับ ก็มีแถบ overlay หรือ power tape นะครับ ตามรูปนี้เห็นไหมนี่ครับ อันนี้โลโก้ power tape นี่ก็คงช่วยในเรื่องของการประคองแล้วก็ให้รองเท้ากระชับกับเท้าเรามากขึ้นนะครับ ส่วนรูร้อยเชือกแล้วก็เชือก จะมีลักษณะตามที่เห็นนะครับ เชือกก็จะเป็นเชือกไนลอนนะครับ เป็นเชือกไนลอนนะครับ ส่วนรูร้อยเชือก ตามนี้เลยครับ รูร้อยเชือก ไม่มีรู runner loop มาให้นะ คู่นี้ลิ้นรองเท้า เป็นแบบธรรมดานะครับ เป็นแบบธรรมดา ด้านล่างของลิ้นรองเท้า เหมือนจะเป็นหนังกลับนะครับ เป็นวัสดุหนังกลับ เป็นลิ้นบางนะครับ เป็นลิ้นธรรมดาไม่ได้เป็นลิ้นแบบ gusset tongue นะครับ คือไม่ได้มีการเชื่อมต่อลิ้นเข้ากับโครงรองเท้า ทั้งด้านซ้ายและขวานะ ส่วนโครงด้านหลัง โครงด้านหลังเนี่ยให้ตัวได้เยอะมากเลย เห็นไหมให้ตัวได้เยอะมากเลย แล้วก็มีปีกคล้ายๆครีบฉลามนะครับ ช่วยให้รองเท้าให้โครงด้านหลังเนี่ยแข็งแรง แต่ว่า แต่ว่าชิ้นส่วนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะให้ตัวได้เยอะกว่าของ Fast อาร์ หนึ่ง นะครับ Fast อาร์ หนึ่ง จะรู้สึกจะแข็งกว่านะครับ โครงรองเท้าจะแข็งกว่า อันนี้ก็ให้ตัวได้เห็นไหมอันนี้ให้ตัวได้เยอะกว่านะครับ อันนี้จะมันจะขืนมือหน่อยหนึ่งนะครับ Fast forward ช่วงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ ช่วงบริเวณข้อเท้าตรงนี้ครับ ค่อนข้างกว้าง ไม่รู้ว่าจะล็อกข้อเท้าดีไหมนะ แล้วก็มีนวมบุข้อเท้าให้มานิดหนึ่ง เห็นไหมครับ ให้มานิดหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะล็อกข้อเท้าดีไหมนะครับ แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ room ตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับผม ส่วนแผ่น insole แกะได้ไหม แผ่น insole ทำมาไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ มีลวดลายสีสัน สวยงามดีนะครับ แล้วก็มีความหนาที่เยอะกว่าสองรุ่นเมื่อตะกี้นะครับ คู่นี้ มีแผ่น insole หนาประมาณห้ามิลลิเมตรนะครับ ต่อไปโฟม midsole ของรุ่นนี้มีการเฉือนด้านหลังออกนะครับ เฉือนโฟมด้านหลังออก แล้วก็ด้านหน้าก็เฉือนออก คือดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยครับ เหมือนเขาดีไซน์ออกมาประมาณว่าเขาต้องการให้เราลงกลางเท้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็วัสดุ ก็เป็นโฟม Nitro Elite นะครับ เป็นโฟม top ทั้งผืนนะครับ เป็นโฟม PEBA นะครับผม รองเท้าให้ตัวได้ดีพอสมควรนะครับ แผ่นคาร์บอนก็เป็น power plate เช่นกัน แต่ทั้ง สาม รุ่นก็มีรูปทรง ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วน ยาง outsole ก็เป็น Puma Grip เหมือนกันนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็น ยาง ทั้งผืนเลยเนาะ แล้วก็มีการโชว์แผ่นคาร์บอนตรงกลาง แบบนี้นะครับผม ส่วนราคาป้ายของทั้ง สาม รุ่นนะครับ เอาไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ ของตัวท็อปสุด Fast-R Nitro Elite หนึ่ง ราคาป้าย เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วน Deviate Nitro Elite สอง ราคาป้ายเท่าไหร่เอ่ย ราคาป้าย เจ็ดพัน บาทนะครับ ส่วนน้องเล็ก Fast Forward ราคาป้าย มีไหม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ Unbox แล้วก็พูดถึงรองเท้า สาม คู่แบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ขอเวลาวิ่งจริงนะครับ ทั้ง สาม คู่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวแยกไปในแต่ละคู่นะครับ ว่าการใช้งานของแต่ละคู่ ให้ feel เหมือนหรือแตกต่าง กันยังไงนะครับ ใครที่สนใจรองเท้าทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นรองเท้าแข่ง ทั้ง สาม ตัวของ Puma เนี่ยครับก็เดี๋ยว อดใจรอสักนิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำรีวิวออกมาให้ชมกันพอดีมีคลิป Unbox รองเท้าก่อนหน้านี้ก็ประมาณนึงนะครับ ประมาณสักไม่แน่ใจประมาณสัก ห้าหก คู่นะครับ ที่ยังไม่ได้วิ่งก็เดี๋ยว อาจจะต้องทำรีวิวของรองเท้าพวกนั้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ถึงคิวของ สาม คู่นี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ มารีวิวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ